ตัวใหญ่มาก
หนาวลูกหนาวด้วย
วันนี้จะพามาเบลมาดูปลานะเพื่อน นี่นะคะ เนี่ยเข้าไปแล้ว ไปด้วยไหม
บอกไปไม่ต้องเสียไม่ได้
แกไม่อยากเข้าไปด้วย
บอกแจ้งไป
แกไม่อยากเข้าไปด้วยไหม
ไป
ถ้าแกไม่อยากเข้าไปด้วยก็ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรลูกเสียแล้ว นี่ไง มาเบลเดี๋ยว
ปลาชะโด นี่นะคะวันนี้เราจะพามาดูปลาน้ำจืด
มีปลาชะโดด้วยโอ้ ยมีปลาชะโดด้วยอันนี้ไม่เก็บก็
ดูชะโด
มีปลาชะโด
ชะโดยักษ์
โอ้ชะโด เห็นไหมลูก ถ่ายไหมล่ะนายถ่ายไหมล่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
อันถ่ายให้นายด้วยพี่ถ่ายให้นายด้วยอุ้ยใช่
ปลาอะไรลูก
ปลาแรด
ปลาอะไร
ได้เฉย
ปลาตูหนา
เต็มเลย เต็มเลย ว้าว ไม่ได้อยู่
ปลาเผาะ
ได้เลย
หรือเดิน
พูดเป็นปลา
อันนี้คือปลาบ้า
ปลาแก้ว
พาไปดู
นี่เขาซื้อกันใน70 ล้าน ปลาตัวเนี้ย
ปลาอะไร
เห็นไหมลูกปลากดแก้วนี่ปลาตัวใหญ่
โอ้ปลากดแก้ว
ตัวใหญ่เลย ลูกมีลูกมาด้วยเหรอ
กดแก้ว
มันตัวใหญ่จังเลยเฮ้ยเฮ้ย ดีใจ ดีใจ โอ้โหตัวใหญ่มาหามาเบล คุยกับปลาเหรอลูก โอ้ยชอบเหรอลูกเดี๋ยวพ่อพาไปอีกนะ ดูดู คนละคนเลยกับในรถใช่ไหม เออดีใจได้เห็นปลาขาวไป
ดีใจชอบชอบชอบ
มีหลายปลาจังเลย เอาแม่แหละแม่มา แม่นี่ลูกมองหานะ
อืม ปลากาย
ดีใจใหญ่เลย
ปลากาย
ดีใจใหญ่เลย
ปลากายค่ะ มาใหญ่ๆอ่ะลูกใหญ่ๆกรีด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  มาอีกแล้วลูกมาอีกแล้วค่ะตัวใหญ่ๆค่ะลูกตัวใหญ่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวใหญ่มาแล้วอุ้ยตัวนี้ก็มา ตัวนี้มาเห็นไหมมาเร็วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กลัวแล้วเว้ยเรากลัวมันตัวใหญ่เกิน
มันตัวใหญ่ไง
ผู้ใหญ่เนาะ กิโลนี่โอ้โห
ปลาข้างในนี่คือปลาเทโพ ให้ดูข้างใน
ถ้าโลละ50 10 โลก็500
ข้างใน
โลเท่าไหร่โล200ป่ะ
หมื่น ที่ไปดูมาอย่างน้ำโขง5
โล210โลก็2,000แล้ว
ปลาน้ำโขงอะนะ คนตายโยนลงน้ำโขงผ้าโยนลงน้ำโขงปลา
ตัวใหญ่มาก
หนาวดูหนาวด้วย
นายตกใจ ออกอันนี้
ทางนี้ก็ออกได้แล้ว
เดี๋ยวเราก็ จะออกแล้วนะคะ ออกแล้วนี่ดู เมื่อกี้ที่ดูข้างในนะคะ มาแล้ว
ไปที่ไหน
ปลา
เออเขาทำฟอสซิลไง
โอ้ยนี่ฟอสซิลปลา
ท่านหลอกมัน
นะ ก็เสร็จสิ้นนะคะออกกลับกัน ดูเต่าค่ะ
เถอะ
เธอ
ไปมีลูกอวดย่าแล้วไปพอแล้วล่ะ